I dare you to fix
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า วันนี้ก็มาทำ ฝรั่งก็มาทำเมนูแกงเขียวหวานอีกแล้วนะคะทุกคน ทำแล้วเขาก็ให้ป้านุชมาชิมนะคะ แกงเขียวหวาน หมูนะคะทุกคนจ๋าแกงเขียวหวานหมูเนาะ ดูนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะทุกคน มะเขือชิ้นยังใหญ่เลยนะคะทุกคนจ๋า ยังดำเลยเนาะ เขาไม่ได้แช่น้ำเกลือแน่เลยทุกคนจ๋า ดำเลยอ่ะดูนะ แต่ป้านุชก็จะเคี่ยวให้นิ่มๆนะทุกคน ให้นิ่มๆก่อน ชิมดูสิ นี่นะ ว่าเป็นยังไง
Is it right?
อร่อย
Yeah.
ตอนนี้อร่อยแล้วนะคะทุกคนจ๋า
Good.
เรากะเพราไทย
กะเพราไหนไหน the กะเพรา
ไอโกเทกะเพราไทยโฮมามา
ไหนไหน This is good.
โอเค แกจะไม่ใส่หัวละพานะคะทุกคนจ๋าแกงเขียวหวาน ตามใจแกเนาะ แกไม่ใส่ก็แล้วแต่เขา เราก็ ไม่ต้องใส่ แค่นี้ก็อร่อยแล้วทุกคนค่ะ หน้าตาน่าทาน มีมะเขือพวงด้วยนะคะทุกคนดูนะคะ ถ้าเขาแกงที่สวีเดนนะก็จะไม่มีมะเขือพวงนะคะทุกคนจ๋า อันนี้มีมะเขือพวงเนาะ แล้วก็มะเขือ นี่ มะเขือจริงนะทุกคน ตามมาทานอาหารด้วยกันนะคะเพื่อนๆจ๋า ตามมาจ้าตามมาจ้า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วจ้าทุกคน วันนี้ก็เมนูแกงเขียวหวาน หมูนะคะทุกคนจ๋าแกงเขียวหวานหมูนะคะ มาจ้ามาจ้ามาทานอาหารกับป้านุชนะคะทุกคนค่ะตามมาจ้า ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะเพื่อนๆจ้า บ๊ายบาย
I dare you to fix me.